โอเคครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาตอบคำถามมันนะครับ ที่น้องๆถามมานะครับ ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวพี่จะมาตอบคำถามนะครับ อ่า เดี๋ยวขอพูดอีกอย่างนะครับว่าเห็นที่ว่าเห็นหนวดยาวนะครับ ยังไม่ได้เริ่มทำงานนะครับ ตอนนี้ อย่าสงสัยนะครับ ว่าทำไมหนวดยาวนะครับ พี่เริ่มทำงานวันที่สองนะครับน้อง เออยังไม่ได้ทำงานนะครับ อย่าถามนะครับว่าทำไมหนวดยาว <laughs> โอเคครับ เริ่มคำถามแรกนะครับน้อง คำถามแรกนะครับ ของน้อง ปิยวุฒิทองรองนะครับ ถามพี่ว่า พี่อายุเท่าไหร่ครับ อยากให้พี่ทำคลิปลองปืนครับ อ่า พี่อายุยี่สิบหกปีนะครับ อ่า ยี่สิบหกปีนะครับ อยากให้พี่ทำคลิปลองปืนได้ครับน้อง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะครับ อยากให้ทำ อ่าคลิปปืนอะไรก็บอกมานะครับ เดี๋ยวทำให้นะครับ <laughs> ถ้ามีโอกาสนะครับ เออ โอเคนะครับ ต่อไปครับของน้องธงรักนะครับ น้องธงรักถามพี่ว่าการสอบนสทบปีหน้า จะเพิ่มยอดของพลทหารเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงไหมนะครับ เรื่องนี้นะครับ พี่ศึกษาดูแล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นจริงนะครับ ก็จะเพิ่มยอดพลทหารนะครับ แต่ ยอดพลเรือนเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีนะครับ ถึงมันจะมีน้อย <coughs> ถึงมันจะมีน้อยนะครับ แต่มันก็ต้องมีนะครับ แต่อาจจะเป็นยอดพลทหารซะส่วนใหญ่เลยนะครับสำหรับ ผัดหน้านี้นะครับ NCO ยี่สิบหก NCO ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก หกห้า นะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับของน้อง คอนทอยนะครับ น้องกรทอยนะครับ ถามพี่ว่ามีอะไรน่าสอบบ้างนะครับ ช่วงนี้ ก็ น่าสอบนะครับ มันก็สอบได้หมดนะครับ น้องแล้วแต่ว่าน้องชอบนะครับ แต่ถ้าน้องชอบทหารน้องก็ลองสอบกองหนุนอะไรแบบนี้นะครับ มันก็มีเปิดอยู่ เปิดอยู่เป็นประจำนะครับ เปิดทุกเดือนนะครับ การสอบนายสิบกองหนุนนะครับ ในที่ต่างๆนะครับ ในตามเราต่างๆนะครับ มีการเปิดทุกเดือนนะครับ มีประจำนะครับ อยู่ที่ว่าใกล้ๆบ้านน้องนะครับ จะเปิดไหมนะครับ ก็น้องพยายามติดติดตามนะครับค่ายใกล้ๆบ้านน้องนะครับถ้าเปิดน้องก็ลองไปสอบดูนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการสอบนะครับ ถ้า น้องรักทั้งทหารทั้งตำรวจอะไรแบบนี้น้องก็สอบเลือกสอบทั้งสองอย่างเลยนะครับ แต่ถ้าชอบตำรวจถ้าชอบทหาร ชอบแบบใจเดียวก็เลือกสอบสักอย่างนะครับ ก็สมมุติ ชอบทหารก็สอบทหารไปเลยนะครับ ก็เอาไว้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ น้องณัฐนนท์เติมแก้วนะครับ น้องณัฐนนท์เติมแก้วนะครับ ถามพี่ว่าโควต้านายร้อยของนนส เป็นยังไง แล้วต้องเตรียมตัวตอนไหน อ่าแล้วการเลือกเหล่ามีผลต่อโควต้าไหม อ่าพี่จะตอบเลยนะครับน้อง อ่า โควต้านะครับของนนสนะครับก็คิดเป็นอัตรานะครับประมาณ อ่าประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของนักเรียนทั้งหมดนะครับ นั่นก็แปลว่าถ้านักเรียน หนึ่งพัน คนนะครับก็ประมาณห้าคนนะครับอะไรทำนองนี้นะประมาณ ห้าถึงสิบ คนนะครับอ่ารุ่นพี่นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คนนะครับก็เอาโควต้านักเรียนเตรียมทหารนะครับ สิบ คนนะครับอ่าแล้วน้องถามว่า ต้องเตรียมตัวตอนไหนนะครับ การที่ว่าจะได้โควต้าเตรียมทหารนะครับโควต้านักเรียนนายร้อยนะครับ ตั้งแต่วันที่ไปเรียนวันแรกนะครับเขาจะให้คะแนนมันหนึ่งร้อยคะแนนนะครับนั่นคือคะแนน เป็นคะแนนปรับความประพฤติของเรานะครับซึ่งแน่นอนครับอย่าให้โดนตัดนะครับแล้วก็การเรียนการศึกษานะครับเช่น การเรียนในห้องเรียนนะครับการเรียนวิชาต่างๆในห้องในห้องเรียนอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ การเรียนในที่ต่างๆนะครับทุกอย่างมันจะเป็นคะแนนหมดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าว่าใครอยากจะไปโรงเรียนเตรียมทหารนะครับก็พยายามทำคะแนนให้ดีนะครับตั้งใจเรียนนะครับอย่านั่งหลับนะครับ <laughs> อย่านั่งหลับเหมือนพี่นะครับเออ โอเคนะครับเออการเลือกเหล่ามีผลต่อโควต้าไหม ทุกคนนะครับที่ได้โควต้าโรงเรียนเตรียมทหารนะครับต้องไปเหล่าราบเท่านั้นนะครับอ่าเข้าใจนะครับอ่าทุกคนนะครับที่ได้โควต้านักเรียนเตรียมทหารนะครับต้องไปเหล่าราบเหล่าเดียวนะครับเหล่าราบเท่านั้นนะครับพอเรียนเหล่าราบจบนะครับ อ่าพอเรียนเหล่าราบจบ เราทีนี้เราก็จะไปเรียนโรงเรียนเตรียมทหารต่อนะครับแต่ในระหว่างที่เราเรียนโรงเรียนเตรียมทหารนะครับเราก็ยังได้เงินเดือนสิบตรีนะครับอ่าเราก็ยังได้เงินเดือนเหมือนเพื่อนคนอื่นๆนะครับแต่แค่เราไปเรียนต่อนะครับเข้าใจนะครับเงินเดือนไม่ได้เสียเปล่านะครับได้ทุกเดือนนะครับเออนี่คือข้อดีนะครับอ่าข้อดีนะครับเพราะว่าเราได้ตังค์อยู่ตลอดนะครับก็คือว่าเงินเดือนนะครับสิบตรีนะครับแต่คือเราไปเรียนเตรียมทหารต่อเท่านั้นเองนะครับโอเคนะครับ ต่อไปนะครับ น้องแชมป์สปิริตนะครับถามพี่ว่าจบจากนักเรียนนายสิบมีโอกาสเติบโตมากน้อยแค่ไหนครับ อ่าพี่ตอบเลยนะครับ อ่าพี่ก็ต้องตอบตรงๆนะครับน้องอ่าถ้าจบจากนักเรียนนายสิบนะครับเป็นนายสิบทหารนะครับ โอกาสการเติบโตนะครับ โอกาสการเติบโตมันก็จะไม่เยอะเหมือนตำรวจนะครับอ่าพี่พูดง่ายๆนะครับว่าถ้าจบจากโรงเรียนนายสิบนะครับ เรายศถึงนะครับสมมุติวาระถึงนะครับเราสอบได้นะครับเลื่อนเป็นสัญญาบัตรเป็นร้อยตรีร้อยโทร้อยเอกนะครับ เราก็ได้ อยู่ตามสายงานนะครับ สายหนึ่งสายสองสายสามสายสี่นะครับอ่าเป็นสายต่างๆนะครับ ไม่มีสิทธิ์คุมกำลังพลนะครับ ที่คุมคุมกำลังพลต่างๆ ได้ เช่นตำแหน่งผู้บังคับกองพันผู้บังคับการกรมอ่าผบพลนะครับ แม่ทัพอะไรต่างๆนานานะครับ ที่คุมกำลังพลนะครับ ต้องจบจากโรงเรียนนายร้อยจปรเท่านั้นนะครับอ่าถ้าถามถึงความเติบโตนะครับตำรวจนะครับ มีโอกาสเติบโตมากกว่านะครับ เพราะว่าตำรวจเนี่ย เราจะไปไวไม่ไวนะครับ มันอยู่ที่ความรู้ของเรานะครับ มันอยู่ที่ศักยภาพของเรานะครับตำรวจนะครับ จบจาก โรงเรียนนายสิบนะครับ มีโอกาสเป็นถึง ผู้กำกับนะครับ
ไปต่อ
พี่ก็เห็นมาเยอะแล้วนะครับเป็นรองสารวัตรสอบสวนเป็นอะไรต่างๆนานารองผู้กำกับนะครับตำรวจเติบโตกว่าแน่นอนครับ ข้อนี้นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ น้องธาราเทพทอยนะครับ น้องทอยนะครับ ถามพี่ว่านสนนสทบพี่คิดว่าจะเปิดสอบอีกเดือนไหนครับ สถานการณ์แบบนี้ การเปิดสอบนะครับ มันจะเปิดสอบประมาณปลายปีนะครับ ของทุกปีนะครับ พี่คิดว่าก็ยังเปิดปกตินะครับ แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะครับ ถ้าว่ายังมีโควิดอยู่นะครับ แต่การเปิดเปิดปกติแน่นอนนะครับเพราะว่ามันจะเปิดทุกปีนะเพราะว่าทุกๆปีจะมีอัตราขาดนะครับ ซึ่งแน่นอนครับโรงเรียนนายสิบทหารบกนะครับ เป็นโรงเรียนสถาบันหลักนะครับเพราะว่าผลิตนายทหารประทวนครั้งหนึ่ง สองพัน คนแบบนี้นะครับ ก็ทุกปีจะมีทหารเกษียณนะครับ แน่นอนมันต้องเปิดอยู่แล้วครับ ต้องเปิดทุกปีนะครับ ไม่มีการเลื่อน พี่คิดว่าน่าจะไม่เลื่อนนะครับ แต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะครับ แต่น่าจะเปิดปกตินะครับ เพราะว่ามันจะเปิดประมาณปลายปีของทุกปีนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ น้องกันตพลแซ่เหลียวนะครับ น้องกันตพลนะครับ ถามพี่ว่า นนสทบปีหน้าจะมีพลเรือนไหมครับ หรือจะรับเฉพาะพลทหารเกณฑ์ครับ ไอ้เรื่องที่ว่าบางคนก็บอกว่ารับแต่พลทหารร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไอ้นี่พี่ยังไม่เคยเห็นนะครับว่ารับ พลทหารร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ว่ายังไงมันก็ต้องมีพลพลเรือนนะครับเพราะพลเรือนจบมา เรียนรอดอจบปีสามปีห้ามาบางคนก็อยากเป็นทหารนะครับ พี่คิดว่าเขาไม่ตัดสิทธิ์นะครับน้อง ถึง จะให้โควต้าของพลทหารเยอะก็จริงนะครับ แต่น่าจะมีพลพลเรือนอยู่บ้างนะครับ พี่คิดว่ามีนะครับน้องพี่คิดว่ามีนะครับ แต่อาจจะมีไม่เยอะนะครับ เข้าใจนะครับน้องกันตพล โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ น้องอิมรอน อ่าน้องอิมรอนนะครับ พี่อ่านนามสกุลไม่ออกนะครับน้อง อ่าทำไมปีนี้ถึงเรียกตัวสำรองต่างจากปีก่อนๆและตัวสำรองที่มีลุ้นถึงลำดับที่เท่าไหร่ครับ การเรียกตัวสำรองนะน้อง การพูดคือพี่จะพูดเริ่มต้นเลยนะครับว่าการสละสิทธิ์เนี่ยมันมีตั้งแต่วันแรกเลยนะครับวันแรกที่ว่าเข้าไปรายงานตัวนะครับรายงานตัววันแรกจะมีการสละสิทธิ์แล้วนะครับ และการเรียกตัวสำรองเนี่ย ของทุกๆปีนะครับ อันดับสองร้อยนะครับถึงนะครับหนึ่งถึงสองร้อยเนี่ยถึงทุกปีนะครับน้อง หนึ่งถึงสองร้อยเนี่ยถึงทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคนที่ว่าอยู่อันดับหนึ่งถึงสองร้อยนะครับมีลุ้นนะครับเตรียมเอกสารอะไรให้พร้อมนะครับเผื่อเขาเรียกตัวจะได้ไปทันทีนะครับ แต่การเรียกเนี่ยมันไม่นานนะครับ ประมาณ อย่างอย่างเยอะนะครับไม่เกินสามเดือน ให้ให้หลังไม่เกินสามเดือนให้หลังจากวันที่รายงานตัวนะครับเพราะว่า เพื่อนคนอื่นๆเขาเรียนไปเรื่อยนะครับเรียนไปเรื่อยๆถ้าเรามาช้ายิ่งช้าเราก็เราก็ไม่รู้นะครับว่าเพื่อนเขาเรียนอะไรไปบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะเรียกเร็วนะครับ อ่ามันอยู่ที่ว่าการสละสิทธิ์เนี่ยมันสละสิทธิ์เยอะแค่ไหนนะครับแต่การสละสิทธิ์เนี่ยถึงสองร้อยทุกปีนะครับอย่างเช่นปีที่แล้วนะครับ NCO ยี่สิบสี่นะครับ สละสิทธิ์ เรียกตัวสำรองนะครับถึงลำดับที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับของปีที่แล้วนะครับของปีที่แล้วเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆนะครับที่ ลำดับหนึ่งถึงสองร้อยนะครับเตรียมเอกสารให้พร้อมนะครับแต่ถ้าเกินสองร้อยเนี่ยพี่ไม่แน่ใจนะครับว่าจะถึงไหมนะครับก็ลุ้นนะครับว่าให้ถึงนะครับ โอเคนะครับ อ่าต่อไปนะครับน้องนครินทร์นะครับ แสงวิโรจน์นะครับ ความรู้เรื่องเราครับอ่าความรู้เรื่องเรานี่ เดี๋ยวพี่จะพูดใน YouTube นะครับก็พี่พูดไปแล้วในบางเหล่านะครับเช่นเหล่าลาบ ม้าปืนช่างสื่อสารการข่าวนะครับหกเหล่าแล้วนะครับที่พูดไปนะครับก็เหล่าอื่นๆนะครับเดี๋ยวจะทยอยทำคลิปให้นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับโปรแกรมตัดต่อมันมีปัญหานะครับ พี่ก็เลยไม่ได้ทำเลยนะครับแล้วก็พี่ประสบอุบัติเหตุนะครับก็ตอนนี้ก็หยุดงานมาสามเดือนแล้วครับก็วันที่สองนี้เริ่มทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะทำให้นะครับเดี๋ยวพี่จะรีบทำให้นะครับเดี๋ยวให้โปรแกรมตัดต่อทำงานได้ก็ทำได้เลยนะครับโอเคนะครับน้อง ถ้าความรู้เรื่องเราเนี่ยน้องไปดูใน YouTube เลยนะครับ เพราะว่าแต่ละเราเนี่ยพี่อธิบายไว้ละเอียดแล้วนะครับว่าอะไรมันเป็นอะไรยังไงนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับน้อง น้องไกลสิทธิ์นะครับสุพรนะครับ ถามพี่ว่านะครับผมสงสัยครับว่ามือเป็นแผลเป็นเส้นเอ็นขาดสองเส้น นิ้วก้อยงอนิ้วนางงอ แต่ทำไมสมัครทหารกองประจำการได้ แล้วตอนไปสอบนส test ร่างกายไม่ผ่าน แล้วทุกสถานีที่ test เขาก็ถามว่ามือไปเป็นอะไรทำไมถึง test ร่างกายได้และสมัครมาได้ แต่ผ่านไปรอบสุดท้าย พอตรวจร่างกายทำไมหมอที่ตรวจถึงบอกว่าให้ไปสมัครพลอาสาแทน อ่าถ้าเป็นแบบนี้สอบนนสไม่ได้ ทำไมสมัครเข้าเป็นทหารกองประจำการได้ น้องฟังนะครับ ทหารกองประจำการนะครับพี่พูดตรงๆนะครับน้องก็เอาหมดครับน้อง ทหารกองประจำการนะครับไม่เป็นดีหนึ่งประเภทหนึ่งนะครับก็เอาหมดนะครับน้องไม่ว่าน้องจะเคย ถ้าน้องไม่มีอุบัติเหตุแบบหนักๆจริงๆนะครับเช่นการใส่เหล็กนะครับการใส่เหล็กอะไรต่างๆนานานะครับกระดูกหักหลายท่อนใส่เคยใส่เหล็กลูกสะบ้าใส่เหล็กอะไรแบบนี้นะครับเขาเอาหมดนะครับน้อง <laughs> พี่พี่ไม่อยากพูดลึกไปมากกว่านี้นะครับแต่ว่าพี่จะบอกว่า สำหรับพลทหารนะครับเขาเอาหมดนะครับน้องให้เป็นดีหนึ่งประเภทหนึ่งนั่นก็คือว่าร่างกายครบสามสิบสองประการนะครับเขาเอาหมดนะครับน้อง น้องเข้าใจนะครับแต่การไปสอบนนสนะครับการตรวจร่างกายมันจะละเอียดนะครับน้องอ่าสมมุตินะครับ พี่จะพูดนะครับน้องสมมุติน้องจบออกมานะครับน้องอ่าน้องไปบรรจุหน่วยนะครับอ่าในกรณีมืออะไรต่างๆนะครับ น้องอาจคิดว่าตัวเองไหวนะครับแต่เมื่อจบเมื่อจบไปนะครับอ่า เขาก็จะถามอีกมันจะมีคำถามต่อมาอีกนะครับคนที่เห็นว่าเออเฮ้ยมึงเข้ามาได้ยังไงวะเฮ้ยเข้ามาได้ยังไงวะมันมีคำถามแบบนี้นะครับน้องอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ อ่าน้องเข้าใจนะครับว่าการเป็นพลทหารเนี่ย ถ้าเราสมัครใจนะครับเขาเอาหมดนะครับน้อง ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าประเทศไทยนะครับไม่ได้มีการรบนะครับตอนนี้นะครับอ่าแล้วการที่ว่าไปสมัครเป็นทหารเกณฑ์เนี่ยกองทัพชอบนะครับน้องอ่ากองทัพชอบนะครับเพราะว่าเราสมัครใจเป็นพลทหารนะครับ ซึ่งถ้าเราบาดเจ็บอะไรนิดหน่อยนะครับ แต่เรามีร่างกายครบสามสิบสองประการนะครับกองทัพเอาหมดนะครับอ่าพี่บอกแค่นี้นะครับพี่ไม่อยากเจาะลึกอะไรไปมากกว่านี้นะครับเอาเป็นว่าน้องรู้ไว้แค่นี้ก็พอนะครับอ่าแล้วที่เขาบอกว่าไปไปสมัครพลอาสาแทนเนี่ยเพราะว่าการตรวจร่างกายมันจะละเอียดน้อยกว่านะครับอ่าแล้วก็พลอาสาเนี่ย ระดับจะต่ำกว่านิดนึงนะครับกับนายสิบนะครับนายสิบก็ไม่ได้สูงนะครับ <laughs> แต่ต่ำกว่านิดนึงนะครับพลอาสาจะไม่มียศนะครับแต่สวัสดิการทุกอย่างนะครับเทียบเท่านายสิบนะครับ เข้าใจนะครับพลอาสาเทียบเท่านายสิบทุกประการนะครับเป็นน้องของนายสิบนะครับแล้วก็สวัสดิการต่างๆเหมือนนายสิบทุกประการนะครับมีบ้านพัก อะไรต่างๆนานาครบครันนะครับโอเคนะครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับน้องไปสมัครเป็นพลอาสาเลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับของน้องณัฐวุฒินะครับน้องณัฐวุฒิถามพี่ว่าผมเห็นบางคนเป็นทหารแล้วก็เป็นนักกีฬาไปด้วยเช่นพวกพี่ๆทีมชาติไทย ผมสงสัยว่าพี่เขาไม่ได้ทำงานแบบทหารคนอื่นๆเหรอครับ อ่าเดี๋ยวพี่จะพูดหน่อยนะครับอ่าสำหรับโควต้านักกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาอะไรก็แล้วแต่นะครับเช่นนักฟุตบอลนะครับ นักฟุตบอลนักมวยนักอะไรต่างๆนะครับอ่านักวอลนักอะไรต่างๆนะครับที่เป็นนักกีฬานะครับ น้องเห็นไหมตอนที่สมัครสอบเขาจะมีในส่วนของโควต้านักกีฬานะครับอ่าสำหรับโควต้านักกีฬานะครับ เมื่อเราสมัครเข้าไปแล้วนะครับก็คือว่าเราก็ต้องไป test ในรูปแบบของเขานะครับเช่นการเป็นนักฟุตบอลเนี่ยเขาก็จะไป test อีกนะครับว่าเออเราเล่นเก่งจริงไหมอะไรแบบนี้นะครับเราสามารถเล่นให้กองทัพได้หรือเปล่านะครับ แล้วน้องถามว่าทำไม อ่าเขาเขาทำงานแบบในแบบคนทั่วไปหรือเปล่าคือพี่ต้องบอกเลยนะครับสำหรับโควต้านักกีฬานะครับสมมุติเป็นนักมวยนะครับก็เล่นมวยให้ให้กองทัพนะครับถ้าเป็นนักฟุตบอลก็เล่นฟุตบอลให้กองทัพนะครับอ่าสมมุติเป็นนักฟุตบอลระดับจังหวัดระดับภาคอะไรแบบนี้นะครับก็เล่นให้กองทัพนะครับในการที่ว่ากองทัพต้องการโควต้านักกีฬาครับก็เพื่อ เอาตัวของนักกีฬานะครับไปเล่นกีฬาให้กองทัพนะครับ น้องๆเข้าใจนะครับ โอเคนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ น้องทาวัฒน์บุญมากนะครับถามพี่ว่าดึงข้อไม่ขึ้นจะฝึกยังไงครับเรื่องดึงข้อนี่พี่พี่บอกไปหลายครั้งแล้วนะครับน้องถ้าน้อง จับจุดไม่ติดเลยนะครับดึงไม่ได้สักทีเลยนะครับพี่แนะนำนะครับน้องโหนราวบาเดียวไว้นะครับโหนไว้เลยนะครับอ่าโหนไว้สักเดือนอ่ะพี่ให้เต็มที่โหนไว้เลยนะครับเพราะว่าการโหนราวบาเดียวนะครับมันจะปรับสมดุลแขนนะครับแต่ก่อนพี่ก็ดึงไม่ได้นะครับน้อง เออแต่ก่อนพี่ก็ดึงไม่ได้นะครับแต่พี่ก็พยายามโหนไว้นะครับซึ่งสูตรนี้มันมันทำได้ผลจริงนะครับก็คือการโหนราวบาเดียวไว้นะครับโหนราวบาเดียวไว้โหนไปเลยนะครับผ่านเดินผ่านครั้งหนึ่งก็โหนไปเลยนะครับสัก สองนาทีสามนาทีโหนให้แขนมันรู้สึกว่าล้าๆครับโหนทุกวันนะครับสักเดือนหนึ่งรับรองเห็นผลนะครับดึงได้แน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ น้องเอิร์ธตาลอยนะครับปีหน้าผมเกณฑ์ทหารผมว่าจะสมัครผลัดหนึ่งที่พี่บอกอ่า อีกอย่างผมจบม หกแล้วผมต้องเป็นทหารเกณฑ์หนึ่งปีแล้วสอบได้สิบได้ไหมครับสอบได้นะครับน้องอ่าน้องสมัครผลัดหนึ่งอ่ะได้เปรียบนะครับสมัครผลัดหนึ่งนะครับพี่ก็เป็นพลทหารผลัดหนึ่งมาเหมือนกันนะครับอ่าและทีนี้น้องมีวุฒิม หกแล้วนะครับก็สอบได้สอบได้ทันทีนะครับสมัครผลัดหนึ่งเริ่มเดือนพฤษภานะครับพอสิ้นปีนะครับขออนุญาตขออนุญาตผบร้อยผบพันในการสอบนายสิบเลยนะครับอ่า เดี๋ยวนี้นะครับยุคนี้สมัยนี้นะครับการเป็นพลทหาร มันมีอะไรอะไรที่เขาให้มาเยอะนะครับเช่นสวัสดิการต่างๆนะครับเขาให้มาเยอะนะครับการสอบนายสิบนะครับอ่า แต่ขออย่างเดียวนะครับให้ชอบด้วยนะครับถ้าไม่ชอบอย่าสอบนะครับ <laughs> ถ้าไม่ชอบอย่าสอบนะครับหลายคนนะครับเข้ามานะครับแบบไม่ชอบนะครับพ่อแม่บังคับนะครับ อพอมาทำงานจริงนะครับรู้เรื่องนะครับพี่จะบอกให้นะครับเออ จะลาออกจะลาออกเนี่ยไม่ได้ลาออกง่ายๆนะครับน้องต้องชอบด้วยนะครับน้องอ่าเข้าใจนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเนี่ยน้อง อ่าน้องจุงกาลังนะครับ ขนส่งทางอากาศของทหารเกณฑ์ครับ ขนส่งทางอากาศของทหารเกณฑ์อันนี้พี่ไม่เข้าใจในคำถามนะครับเดี๋ยวน้องค่อยถามใหม่นะครับน้อง อ่าพี่ไม่เข้าใจคำถามนะครับต่อไปนะครับน้องธีรวัฒน์นะครับ น้องธีรวัฒน์ หม่ำขุนทศนะครับ อ่าพี่ครับถ้าจะสอบเข้าเป็นทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ต้องทำยังไงครับ การสอบเข้าเป็นทหารมหาดเล็ก รักษาพระองค์นะครับมีการเปิดหลายทางนะครับเช่นการเป็นพลอาสานะครับจะเปิดประจำนะครับน้องติดตามข่าวสารดูนะครับพลอาสานะครับจะเปิดประจำนะครับสำหรับการเป็นทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์นะครับ ก็จะเปิดอยู่บ่อยนะครับน้องน้องพยายามติดตามข่าวสารนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ว่าสอบนักเรียนนายสิบได้นะครับ แล้วก็ชอบอยากเป็นทมรอนะครับทหารมหาดเล็กนะครับก็ ต้องเลือกสี่เหล่านะครับน้องราบม้าปืนช่างนะครับเพราะว่าสี่เหล่านี้จะมีการคัดตัวนะครับแต่ถ้าว่านอกเหนือจากนี้จะไม่มีการคัดตัวนะครับสี่เหล่านี้จะมีทหารมหาดเล็กนะครับเข้าใจนะครับราบม้าปืนช่างนะครับสี่เหล่านี้จะมีการคัดตัวนะครับสำหรับนักเรียนนายสิบนะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆที่ชอบนะครับก็ไปในสี่เหล่านี้นะครับเรารบนะครับโอเคนะครับ
แม่
ต่อไปนะครับน้องกฤษดานะครับ เปอร์เซ็นต์ที่จะสอบในแต่ละปีครับ ว่าติดกี่เปอร์เซ็นต์ตกกี่เปอร์เซ็นต์อ่า อันนี้เป็นคำถามสุดท้ายนะครับก็คือว่า น้องเดี๋ยวพี่จะพูดถึง รุ่นยี่สิบห้านะครับที่ผ่านมานะครับคนสมัครทั้งทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับโดยรวมนะครับทั้งหมดนะครับก็ หนึ่งหมื่น ทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันกว่าคนนะครับหนึ่งหมื่นสองพันกว่าคนนะครับอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นของพลทหารแล้วก็กองทัพอื่นแล้วก็พลเรือนอะไรรวมหมดแล้วนะครับถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับประมาณ หมื่นสองพัน นะครับของปีที่แล้วนะครับของรุ่นยี่สิบห้านี้นะครับที่กำลังจะเข้าเรียนนะครับ แล้วทีนี้ครับเขารับทั้งหมดอ่ะกี่เกียร์ตาที่เขารับ อ่าก็เฉลี่ยนะครับเฉลี่ยก็ประมาณ ที่เขาคัดออกนะครับก็ประมาณ ร้อยละเจ็ดสิบนะครับประมาณร้อยละเจ็ดสิบนะครับพูดถึงนะครับมันไม่ได้สมัครเยอะนะครับสำหรับปีนี้นะครับสำหรับรุ่นยี่สิบห้านะครับ รุ่นพี่นะครับ NCO ยี่สิบเอ็ดหกศูนย์นะครับ ตอนนั้นนะครับคนไปสมัครทั้งหมดนะครับ สองหมื่น กว่าคนนะครับ สองหมื่น เกือบเกือบ สามหมื่น นะครับรุ่นพี่นะครับแต่รุ่นของน้องเนี่ยรู้สึกว่าคนจะมาสมัครน้อยนะครับหรือว่าคนอาจจะ ไม่ชอบทหารแล้วก็ได้นะครับหรือว่ายังไงพี่ก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมเขาถึงมาสมัครกันน้อยนะครับ แต่น้องลงไปดูของฝั่งตำรวจนะครับเปิดยี่สิบอัตรานะครับสมัคร สี่หมื่น นะครับพี่บอกไว้ให้นะครับ <laughs> ของตำรวจนะครับของทหารนะครับปีนี้น้อยมากนะครับน้อยมากน้อยน้อยหนักเลยปีนี้ที่พี่ดูนะครับ รู้สึกว่าหมื่นกว่าๆเลยครับประมาณจำไม่ได้นะครับว่าหมื่นเท่าไหร่แต่พี่เคยลงรายละเอียดไว้นะครับ เคยลงรายละเอียดไว้ในเพจนะครับของสำหรับของปีที่ผ่านมานะครับก็คือรุ่นที่ห้านี้นะครับก็คัดออกแน่นอนนะประมาณเจ็ดสิบร้อยละเจ็ดสิบแปดสิบนะครับ ร้อยละเจ็ดสิบแปดสิบนะครับประมาณนั้นนะครับ ก็ จบแล้วนะครับสำหรับคำถามนะครับพี่ตอบหมดทุกคนแล้วนะครับน้อง อ่าแล้วก็คลิปต่างๆนะครับที่ว่าเคยสัญญาไว้นะครับเดี๋ยวจะทยอยทำให้นะครับเพราะว่าตอนนี้โปรแกรมตัดต่อมันมีปัญหานะครับเดี๋ยวต้องหาโปรแกรมตัดต่อใหม่ก่อนนะครับเออมันมีปัญหาอย่างหนักเลยโปรแกรมตัดต่อนี่ โอเคนะครับน้อง เออสำหรับ รุ่นยี่สิบห้านะครับที่จะไปเรียนก็ให้ได้เตรียมทหารนะครับเออ ก็ได้แล้วก็อย่าลืมพี่นะ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวก็เจอในไลฟ์สดนะครับมีอะไรจะถามเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวค่อยว่าในไลฟ์สดนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับจบคลิปแค่นี้นะครับ คิว แอนด์ เอ นะครับ น้องๆคนไหนมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์ไว้นะครับด้านล่างนี้เลยครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ